สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับชมข่าวในพระราชสำนักครับ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในงานราชาภิเษกสมรสครบ ห้าสิบ ปี วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบสี่นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จลงณศาลาเริงวังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์พร้อมด้วยสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริโสภาพัณณวดีพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าพัชรกิติยาภาพระเจ้าหลานเธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์และหม่อมเจ้าสิริวัณวรีมหิดล พระธิดาในสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารคุณพลอยไพลินคุณพุ่มคุณใหม่เจนเซ่น ทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในงานราชาภิเษกสมรสครบ ห้าสิบ ปี ในการนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประเคนพัดที่ระลึกงานราชาภิเษกสมรส ห้าสิบ ปีแด่พระสงฆ์ สิบห้า รูปที่เจริญพระพุทธมนต์ เสร็จแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปยังโต๊ะหมู่ประดิษฐานพระพุทธปฏิมาชัยวัฒน์ประจำรัชกาลพระพุทธรูปปางประจำพระชนมวารพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศทรงกราบแล้วประทับพระราชอาสน์พระสงฆ์สิบห้ารูปเจริญพระพุทธมนต์เมื่อถึงบทเสกนะทำน้ำพระพุทธมนต์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงจุดเทียนที่ฝาครอบพระกริ่นแล้วทรงประเคนแด่สมเด็จพระญาณสังวรสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกแล้วประทับพระราชอาสน์ที่เดิม เมื่อพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์จบพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนดูหนังสือเทศพระราชทานให้เจ้าพนักงานพระราชพิธีเชิญไปตั้งที่ธรรมาสน์เทศจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถทรงจุดธูปเทียนเครื่องทรงธรรมพระธรรมกวีวัดบวรนิเวศวิหารถวายศีลและถวายพระธรรมเทศนา จบแล้วพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินไปทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมกันเทศถวายพระเทศและทรงประเคนจตุปัจจัยทยธรรมถวายพระสงฆ์ที่เจริญพระพุทธมนต์แล้วประทับพระราชอาสน์ที่เดิมทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรกถวายพระพรลาจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถเสด็จพระราชดำเนินไปทรงกราบที่หน้าเครื่องนมัสการแล้วเสด็จขึ้น พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดพระราชพิธีราชาภิเษกสมรสกับสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถซึ่งขณะนั้นทรงดำรงพระอิสริยยศหม่อมราชวงศ์สิริกิติ์กิติยากรพระธิดาองค์โตนายพลเอกพระวรวงศ์เธอกรมหมื่นจันทบุรีสุรนาถและหม่อมหลวงบัวกิติยากรณวังสระปทุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสาม ซึ่งตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีทั้งสองพระองค์ได้ทรงร่วมกันปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆอันก่อให้เกิดประโยชน์สุขและความเจริญรุ่งเรืองแก่ประเทศชาติบ้านเมืองตลอดจนพสกนิกรชาวไทยเสมอมา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระราชทานพระราชวโรกาสให้คณะบุคคลต่างๆเฝ้าทูลละอองพระบาทตามลำดับดังต่อไปนี้
วันนี้เวลา เก้านาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์ณศาลาดุสิดาลัยสวนจิตรลดา พระราชทานพระราชวโรกาสให้หม่อมราชวงศ์จตุมงคลโสนกุลผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยนำคณะผู้บริหารธนาคารแห่งประเทศไทยเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัยและธนบัตรที่ระลึกชนิด หนึ่งพัน บาทธนบัตรชนิดราคา หนึ่งพัน บาทแบบใหม่เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ นายชาติสิริโสภณพนิชกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนนำคณะกรรมการธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินเพื่อทรงใช้สอยตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ นายสมศักดิ์ศรีวุฒิชาญประธานกรรมการผู้อำนวยการบริษัทฐานเศรษฐกิจจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทฐานเศรษฐกิจจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลตามพระราชอัธยาศัย นายมนูญมุกประดิษฐ์กรรมการและรองเลขาธิการมูลนิธิชัยพัฒนานำนายบุญชัยศรีชัยยงพาณิชย์กรรมการบริหารบริษัทอุตสาหกรรมแป้งข้าวสาลีไทยจำกัดและคณะเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนา นางพยาวสิริวัลประธานลูกเสือชาวบ้านรุ่นที่สามเขตพระนครเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเงินโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิโรงพยาบาลศิริราชพยาบาลโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนมูลนิธิชัยพัฒนาและโดยเสด็จพระราชกุศลสมทบทุนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน นายอุดมวิริยะสิรินันท์ประธานกรรมการบริษัทแม็กซอนซิสเต็มประเทศไทยจำกัดนำคณะผู้บริหารบริษัทแม็กซอนซิสเต็มประเทศไทยจำกัดเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายเครื่องวิทยุคมนาคมจำนวน เก้าสิบเก้า เครื่องเพื่อทรงใช้หรือพระราชทานตามพระราชอัธยาศัยเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษาหกรอบ ต่อจากนั้นสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายกฤษดาอรุณวงศ์ณอยุธยาอุปนายกลำดับที่หนึ่งสยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์นำคณะกรรมการสยามสมาคมเฝ้าทูลละอองพระบาททูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายหนังสือ Art and Art Industry Insight จำนวนหนึ่งชุดพร้อมด้วยแท่นวางหนังสือ เสร็จแล้วเวลา เก้านาฬิกาห้าสิบเจ็ดนาทีสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงณอาคารชัยพัฒนาสวนจิรดาพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายนิโคลัส ซาฟิโลปูลอสเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเฮเลนิกประจำประเทศไทยและภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ เวลา สิบนาฬิกาสิบเจ็ดนาทีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอึงเซียนเอกอัครราชทูตราชอาณาจักรกัมพูชาประจำประเทศไทยและภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบสามนาทีพระราชทานพระราชวโรกาสให้นายซานโดรโยสวาอีเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฮังการีประจำประเทศไทยและภริยาเฝ้าทูลละอองพระบาทในโอกาสเข้ารับตำแหน่งหน้าที่ ต่อจากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จลงแทนพระองค์พระราชทานพระราชวโรกาสให้นายอนุกันอิสระเสนาณอยุธยากรรมการและเลขานุการแผนกวิศวกรรมศาสตร์มูลนิธิอนันทมหิดลนำนายบุญชัยอุกฤตชนผู้ซึ่งได้รับพระราชทานทุนมูลนิธิอานันทมหิดลแผนกวิศวกรรมศาสตร์ไปศึกษาต่อต่างประเทศและสำเร็จการศึกษาแล้วเฝ้าทูลละอองพระบาทกราบบังคมทูลรายงานผลการศึกษา
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฮังการีโรมาเนียและสาธารณรัฐเช็กจัดเลี้ยงถวายพระกยาหารค่ำ เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีวานนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์วลัยลักษณ์อัครราชกุมารีเสด็จไปยังห้องนพมาศโรงแรมสุโขทัยพระราชทานพระวโรกาสให้เอกอัครราชทูตสาธารณรัฐฮังการีเอกอัครราชทูตโรมาเนียและเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐเช็กจัดเลี้ยงถวายพระกยาหารค่ำเนื่องในโอกาสที่จะเสด็จเยือนสาธารณรัฐฮังการีโรมาเนียและเช็กอย่างเป็นทางการระหว่างวันที่ ห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ตามคำกราบบังคมทูลเชิญของประธานาธิบดีทั้งสามประเทศ รองเลขาธิการพระราชวังฝ่ายที่ประทับเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับพานพุ่มสักการะเนื่องในโอกาสวันราชาภิเษกสมรสครบ ห้าสิบ ปี เช้าวันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้นายณรงค์ฤทธิ์สนิทวงศ์ณอยุธยารองเลขาธิการพระราชวังฝ่ายที่ประทับเป็นผู้แทนพระองค์ออกรับพานพุ่มสักการะจากนายประสงค์พิทูลกิจจาผู้ราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และคณะ ประกอบด้วยผู้แทนจากส่วนราชการทหารตำรวจรวมถึงพ่อค้าและประชาชนจากอำเภอต่างๆของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ณบริเวณหน้าประตูทางเสด็จพระราชดำเนินวังไกลกังวลหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เนื่องในโอกาสวันราชาภิเษกสมรสครบ ห้าสิบ ปีของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ช่วงนี้เราพักกัน